ถ้าฝนไม่ตก ก็ไม่รู้เลย ว่า หลังคารั่ว กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 31 ครับ สวยงามยามเช้าเช้าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณคันธราชครับ หลวงพ่อโตครับ วัดบ้านเชียงครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ เปิดหน้าเปิดหลังเลยครับ เลี่ยมกรอบโบราณครับ 300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 2ครับ เป็นเหรียญหันข้างครับ หลวงพ่อแพรครับ เนื้อกระไหลทองครับ หลังยันครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ 3ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเนียนเนียนเลยครับ รายการที่ 4ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 5ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเขาครับ ปีพ.ศ. 2468ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพง อย่างที่คิดครับ รายการที่ 6ครับ เป็นเหรียญ สมเด็จครับ พิมพ์ปกโพครับ หล่อโบราณเก่าครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับด้านหลังจานยันครับ รายการที่ 8ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับเหรียญหันข้างครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับอุดมสมพรครับ เหรียญสวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 9ครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 10ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณรูประฆังครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ อุขึ้นครับ เนื้อโลหะออกสำริดเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งก้นหอยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 12ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สุพรรณบุรีครับ รายการที่ 13ครับเป็นเหรียญภูมิพล อดุลยเดชครับรัชกาลที่ 9ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับด้านหลังเป็นพปลครับ เนื้ออันปาก้าครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 14ครับ เป็นขุนแผนนั่งกุมารทองครับ ไข่ผ่าซีกครับ ด้านหลังเป็นชฎาครับรูปชฎาครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ ขุนแผนเมตตามหานิยมครับ ค้าขายร่ำรวยครับ เงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำครับ รายการที่15ครับ เป็นตะกรุดใบลานเก่าครับ น่าจะพอกข้างครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ บางบางเบาเบาครับ300 บาทครับ บูชา2องค์500 บาทครับ รายการที่16ครับ เป็นกำแพงเปิดโลกเนื้อดินครับมันๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์เล็กครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ กำแพงเปิดโลกครับ กำแพงเพชรครับ รายการที่17ครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่18ครับ เป็นเหรียญพระวิบูลย์วชิรธรรมครับ เหรียญที่ระลึกปลอดภัยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อสว่างครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพ.ศ. 2510ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่19ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่20ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์เสียนล้วนครับพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อโลหะเก่าแก่ทองครับ รายการที่21ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินเปียกทองคำครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ ลงรักเก่าครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 23 ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดป่าภูธรพิทักษ์ครับ ปีพ.ศ. 2508 ครับ สกลนครครับ รุ่น 4 ครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อ ออกปีกแมลงทับเลยครับ มันๆวาวๆเลยครับ 300 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพิมพ์นางพญาครับ มีคราบกุด้วยครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ปางนาคปกครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าครับ หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดบ้านนาหัวช้างครับ เหรียญที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับ ปีพ.ศ. 2507 ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นพระสังกัจจายน์หล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ สังกัจจายน์พุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่ 30 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นปางลีลาครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่ 34 ครับ รายการที่ 32 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเปียกทองคำครับ ลงรักเก่าครับ 300 บาทครับหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ 33 ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดธรรมศาลาปีพ.ศ. 2507 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 34 ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันครับสุพรรณบุรีครับ รายการที่ 35 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับพระแม่นางกวักครับพิมพ์สองหน้าครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ บางบางเบาเบาครับ ใส่ไข่2ฟองครับ รายการที่1ครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นครับห่วงเชื่อมครับ หลวงพ่อหลุ่นวัดอัมพวันครับด้านหลัง เป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่2ครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมเปิดหน้าครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ สภาพใช้ครับ เหรียญสวยๆคมๆบางๆเลยครับ รายการที่4ครับเป็นพระชัยวัดหล่อโบราณครับเนื้อโลหะครับ รายการที่5ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับอุดกิ่งด้านข้างครับ เนื้อโลหะ เก่าๆมันๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อนวโลหะครับ รายการที่16ครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นอุปคุตครับหล่อโบราณเก่าครับสภาพใช้ครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างยาวนานครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ มันๆเลยครับ มันๆเก่าๆเลยครับ ใช้จนลื่นเลยครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับปี15ครับ เหรียญที่ระลึกครบ5รอบครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่8ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระสมเด็จ ไม้งิ้วดำแกะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามครับ จังหวัดชัยนาทครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นหนุมานครับ ไม้แกะครับ ปิดทองเก่าครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเช้าๆครับ โดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ